ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ บางอันก็มือหนึ่ง บางอันก็มือสองนะคะ พอดีทางโรงเรียนเขามีกิจกรรมเปิดให้ขายของนะคะ ก็เลยซื้อมา ก็หมดไป 250 กว่าบาท ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะ แต่เราซื้อให้เพื่อน นี่นะ ดูราคาแล้วจะแบบตกใจมาก เพราะว่ามันเป็นของมือสอง อันนี้ราคา ถ้าจำไม่ผิด 50 บาท แต่เราก็ว่าอยู่ในเกณฑ์ถูกอยู่นะ แล้วก็อันนี้เป็นมือหนึ่ง 79 บาท กลิ่นไม่ค่อยหอมอะ แล้วก็เป็นที่ติดตู้เย็นด้วย เห็นไหม มันหลุด แล้วก็อันนี้มือสอง ถ้าบีบเราจะเห็นความอันนี้นะ อันนี้ที่หักแบบอันเนี้ย มันไม่ได้หักมานะ เราเป็นคนดึงเอง แล้วก็อันนี้ยังติดป้ายอยู่เลย แต่ว่ามันเขียน น้องเขาเขียนไว้อะ เพราะว่าอันนี้ก็ซื้อไว้เฉยๆ ก็ไม่ได้เล่นอะไรหรอก เพราะว่าสกุชชี่เราก็ไม่ค่อยซื้อแพงอยู่แล้วไง อันนี้สองอัน 100 ก็อยู่ในเกณฑ์แพงอยู่นะ แต่ว่า 1 ปีมีครั้งหนึ่งไง มาการองรสช็อกโกแลต อันนี้มือสอง 40 ไม่ใช่สิ 35 บาท เพราะว่าน้องเขาบอกว่าเล่นแค่แป๊บเดียว ส่วนอันนี้เราเก็บได้ว่าจะเอาไปตัดเล่นนะ น่ารัก ส่วนอันนี้ก็เป็นรูปหลับนะ อันนี้ 35 บาท อันนี้ 10 บาท ถูกมากอันนี้ แล้วก็สองเซตสุดท้ายแบบนี้ ราคาน่าจะ 50 แล้วก็เท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็คือมันหลุด เราไปดึงเล่นกับเพื่อน ก็ให้เพื่อนไปเยอะพอสมควรอยู่นะคะ แล้วก็มีคลิปด้วยนะคะ แล้วมีอะไรเดี๋ยวเราจะมารีวิวใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ เรียกว่าลงคลิป เพราะว่าตอนนี้ก็เรียนเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ห้องอาจจะรกหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ